อ่าทุกคนหนึ่งนาทีกับการระวีเพลสเนี่ยห้องนอนดูสิทุกคนเลิศมากเพิ่งกินข้าวซอยที่บ้านข้าวซอยมาแล้วก็เอ่อน้ำจากเทสโกโก้นะฮะอยู่ตรงแถวแนะนำอร่อยมากเนี่ยดูบรรยากาศห้องสิทุกคนเลิศกว้างขวางนะฮะเป็นโกโก้เป็นร้านโกโก้ปั่นที่อร่อยที่สุดตรงลำปางตรงห้าแยกลำปางชื่อว่าเทสโกโก้อุ้ย เดี๋ยวเราเดินไปข้างนอกนะฮะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้างทุกคนเนี่ยเปิดออกมา เลิศจ้ะเราได้ห้องริมสุดเลยทุกคนการละวีเพรสนะฮะ ราคาแบบสัมผัสได้ดูสิทุกคนสวยมากดูรถสิ ทำไมถึงคนมาพักที่นี่เยอะรู้ไหม เพราะราคา ราคาแบบจับต้องได้แต่ว่าเป็นโรงแรมที่แบบไฮโซนะ นะทุกคนระเบียงเห็นไหมฮะกว้างขวางด้านหน้าด้านหลังแล้วก็เห็นไหมฮะเดี๋ยวเราพาไปเดินดูข้างล่างกันดีไหมทุกคนหนึ่งนาทีกับการระวีเพลสจ้ะทุกคนดูสินี่เครื่องพิสูจน์ได้นะฮะว่าเป็นโรงแรมที่ยอดนิยมในลำปางเนี่ยแหละทุกคนนะฮะ นี่ในเมืองนะแต่ถ้านอกเมืองเนี่ยณบ้านแม่นั่นก็โอ้โหบรรยากาศดีมากนะฮะอันนี้ก็สะดวกสบายในเมืองไอ้นั่นก็ไปขึ้นดงขึ้นดอยไปวัดแล้วก็ไปหาของกินอร่อยอร่อยย่านนั้นนะฮะก็จะเป็นแถวค่ายสุรศักดิ์ประมาณนั้นนะฮะอ่ะดูสิทุกคนเลิศมาก โอ้จิ้งจกน่ารักมากเลยทุกคน นะฮะเนี่ยฮะเราส่วนตัวมากเดินเบาๆก็ยังได้เลยทุกคนอุ้ยใครอะทุกคน เนี่ย อุ้ยใครอะ นี่ฮะ เราเดินออกมาดูนะหนึ่งนาทีกับการระวีรีสอร์ทนะฮะนี่ฮะ นะฮะบรรยากาศดีมาก โรแมนติกมากทุกคน อุ้ยสวยมากทุกคนดูสิ โอ้โหเลิศมากเนี่ยฮะด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยบริการห้องพงห้องพักติดป้ายเรียบร้อยประชาสัมพันธ์ คือจากที่พักการละวีเนี่ยนะฮะออกไปไม่ไกลตรงเนี้ยฮะประมาณไม่กี่เมตรนะฮะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวชื่อดังใช่ไหมโกโย่งอะไรสักอย่างนึงอ่ะแล้วก็เดินไปก็จะเป็นห้าแยกนะฮะ ห้าแยกถ้าเกิดเลี้ยวซ้ายก็ไปสถานีรถไฟทุกคนห้าแยกลำปางหน้าหอนาฬิกา นะฮะซึ่งตรงนั้นจะมีร้านข้าวขาหมูอร่อยมากนะฮะโกอะไรสักอย่างหนึ่งเราจำชื่อไม่ได้แต่อร่อยมากนะฮะตอนนั้นไปพูดชื่อเอ่อร้านเขาผิดฮะเป็นคู่แข่งอีกคนหนึ่งนะฮะต้องขออภัยแต่ร้านเขาปังมากนะฮะ คน โอ้นิยมมากอร่อยมากแล้วตรงนั้นตรงสวนสาธารณะใช่ไหมฮะก็จะมีร้าน <coughs> โกโก้เทสโกโก้อร่อยมากใครอยากกินโกโก้นี่เพื่อเพื่อสุขภาพนะโกโก้เนี่ย นะเนี่ยปากซอยทุกคนเห็นไหมฮะ นี่ฮะ ปากซอยเห็นไหมฮะก็จะเป็นโรงเรียนประชาวิทย์ ซ้ายมือก็ไปสถานีรถไฟได้ นะฮะส่วนสขวามือนะฮะก็จะไปร้านรวงอร่อยบาทเดียวอะไรประมาณอย่างเงี้ยนะฮะหลายร้านเลยที่ดังๆศาลหลักเมืองวัดสวนดอกอะไรอย่างเงี้ยนะฮะวัดบุญญาวาสทุกคน นะครับอุดีบรรยากาศเห็นไหมฮะ วังเวงไหม ก็ไม่ถึงกับวังเวงนะก็มีลงมีรถเพราะว่าเป็นย่านที่พักผ่อนนะฮะทุกคนตรงนี้ เหมาะสำหรับมาพักผ่อนมากๆเลย เนี่ยฮะ ทุกคนเวลามาแบบเนี้ยเห็นไหมฮะเราจะเช็คอินตรงนี้ด้านล่างแต่เวลาเราจะขึ้นเนี่ยขึ้นอีกทางหนึ่งอันนี้ดีนะฮะเพราะมันจะทำให้คนที่มาพักเนี่ยเขามีความส่วนตัวไม่ต้องมีพนักงานมามองเห็นอะไรเงี้ยแต่ก็มีความปลอดภัยอยู่ในตัวใช่ไหมฮะไม่ต้องเหมือนกับโดนจับผิดอะไรเงี้ยความเป็นส่วนตัว privacy มันก็มี security อยู่ด้วยนะฮะ นี่ฮะทุกคน เห็นไหมพอเรามาตรงนี้เราก็จะเดินทิศไปทางขึ้นตรงนู้นเลยไม่ต้องผ่านไม่ต้องผ่านด้านหน้าที่เราเช็คอิน เห็นไหมฮะ เราก็จะ เข้าทางนี้เห็นไหมฮะ ขึ้นทางนี้ได้เลย นะครับขึ้น